นี่เด้นี่ก็ประคอตะคอแขนเนี่ย
ตะคอตีนี้ยังไง
คอตะคอแขนมันได้เกียงไกล
เอาล่อง เบ็ดร่องแม่ไม่ใช่ไหม
เอาไปใส่ไหม
โอ้ยผม เอาไปใส่แล้วตะกี้บ่ทันคนวะ
ว่าท่านคนไหม
คนไปลัก
คนขวากินเบิดครับ
โอ้
ว่ามัน
เดี๋ยวห้าไปถึงไหนวะ
ว่ามันปลาคนเอา
เออ
เอาไปไว้ไปใส่เบ็ดคนมันอยากก่อนนะ
คนขวกินกับเราก่อน
มันเลยบ่ทันคนน่ะนะ
เราเด้อกิริตใครสิซื้อหลายคักหลายเน่
เอาเอาได้พ่อบ่ครับ
หลายจนหึ่นได้
เอาเอาได้พ่อ
ได้พร้อม
โอ้
โลละร้อย
โลละร้อย
โลละร้อยมาเอาเด้อมาเอาเด้อโลละร้อยมาเอาเด้อ
โอ้คนขายซอยกันขายเถอะ
คือที่สุดแล้วในหมองนี้
คันแถวบ้านผมเพิ่นว่าโลละร้อยเด้โลละสิบขีด
เออ
Okay.
โลละสิบขีดก็เป็นร้อยหนึ่งน่ะโลละ
คันโลละเก้าขีดนี่เพิ่นเพิ่นโกงเฮาหลดเลย
โลละร้อยโลละร้อยโลละสิบบาท
เออ
ไม่เนี่ยลงไปห้อง
คันโลละคันโลละสิบเอ็ดขีดสิบสองขีดนี่คนซื้อได้กำไร
ห้องห้องให้มันสูง
เขาเก็บปุ๊บเขาก็ต้องทำความสะอาดไหม
ฮะ
เขาต้องทำความสะอาดมั้
อันนั้นอันนั้นอุจจาระมันบ่อันนั้น
เก็บออก
เป็นกองอยู่นั่นน่ะ
ขี่มัน
เอ้มีทุกเทียมันอุจจาระมันคือว่าหลายปานนี้
มันตายน้ำ
สิบกว่าโล
อันนี้สิได้อัน
อันนั้นเพิ่นว่าแม่นขี่มันเพิ่นไปขายเพิ่นว่าได้ราคาดีๆเด้
ในยี่สิบโลกับสองพัน
ขี่กิริต
โอ้ยบ่ขายแล้วมันงามขึ้นอย่างตัวนี้
เอาไปใส่ผักใส่นี่เออ
แหล่ขึ้นปานหยังได้นี่
เขาเจ้าขายว่าเท่าไหร่
ถุงห้าสิบบาทบ่
แม่นหกหกสิบหกสิบ
เอาเนี่ยมาเก็บให้หน้าเบิ่งบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง
เก็บไปเบิ่งซื้อมาขายดิ
ขายสิซื้อบ่สั่น
น้องว่าสัตว์น้
เฮ้ยสิไปกินที่ไหนหมด
ำน้องเป็น
โลนึงก็ขายเครื่องโลก็ขาย
เอามาจะคืน
บ่แม่นขายให้หมดบ่นี่ได้บ่แม่
เอาไปยังเครื่องเดียว
เอาไปกินสดๆเลย
เก็บใส่
นะครับ
แซ่บ
มันกระดาษมันต้อง
แซ่บ
มันเสียชีวิตนะครับอ่ะ
เล่าว่า
ได้ครับ
เล่าว่ามันบ่ได้ตรงใครแล้วว่าใครมันเต็มท้อง
เป็น ได้ไหมไง
ถ้า
สบายดี
ทางอันนั้นทางจันทบุรีทางไอ้ระยองเขาเจ้าขายสี่ขีดเด้สี่ขีดหกสิบบาท
น้ำหน่อยเนี่ยผมว่าไม่ติดอะไรกันหมด
บ่เป็นเครื่องโล่เด้สี่ขีด
ผมเมียนเงี้ยนเลยครับเอาไอ้ลูกเมียนนั่นก็เราจะให้เด็กหน่อยไปคนนี้คนอย่าง
จ้างบอกเละก็บอกยัง
บอกยังไงจะจ่อข้อลงไปนี่บ่รอดดอกคันคันผมไปตายเลย
โอ้ กระโดดมันกระโดดออกมันกระโดดออก
ใส่รถอันเลียนไปหาขาย
มันกระโดดออกมันกระโดดออก
บ้านนั่นบ้านนี่ที่จิตมัน
จังให้มือจับมันแถวหัน
ที่รถเป็น
ปรากฏว่ามีแต่ตัวแดงน้องวันนี้เนาะอืมต้องขัดดำหน่อยๆนี่ยังนี่ท้องขาวๆนี่ยังไม่ อันนั้น โอ้เนี่ยตับเนี่ยตับ ก็ขาด อันนี้พันในก็ไม่โดนเป็นสีแดง
สีดำแต่ว่าอันนี้พันทองแดงเด้กินแต่ก็ก็สีแดง กินแต่ก็สีแดงเด้ เออ มันโดนแล้วมันเลยกลายพันธุ์
จีนมันบ่สามารถขึ้น
ที่แรกที่แรกมันก็ดำ
มัน
ตัวใหญ่ๆนี่ล่ะจุดอ่อนมันนี่ แล้วตัวใหญ่ๆห้าวดีกว่ามีแต่ไข่
เอาอันกะละมังนี่มันมันออกได้บ่ครับอะ กะละมังดำออกได้บ่
กระมัง กระมังเขาก็ต้องปิดที่ก่อน
อันนี้เอาไข่ไปแล้วตินี่
บ่เอาอันนี้พนักมูไม่มาหายได้ค่ะเออ
โอ้
เอาพันไม้โลโลแล้ว
แต่เตาหรือหมาอะไรบัดนี้
เอามันกลายพันธุ์แล้ว
ติ
พันพันใหม่นี่มันหนักกว่ากันมันบ่ครับ
ต้องเปลี่ยนพันพันเรื่อยๆดำอันนี้เขาเอิ้นทองแดง
สี ไอ้แสดงว่ามันกลายพันธุ์
เออมันกลายพันธุ์มันมันสิ
มันบ่ตัวใหญ่
เป็นทองมันหรือว่ามันสิโตน้อยลงประมาณ
อ่า
มันบ่เป็นตัวใหญ่
พันธุกรรมมันนี่เปลี่ยนไป
มันเป็นเข่าผสมมันบ่
อ่าไม่ใช่ครับเขาเป็นข้าวข้าวผสม ข้าวเจ้าผสมกับข้าวเหนียวได้ได้กินข้าวใบบักเหลี่ยม
เขามาแย่งเขามาแย่ง
ข้าวมาแยง
เออเขามา
เออ อ๋อ จากว่าเนาะควบรูไม่เด่น
อ๋อบ่หน่อยเนี่ยคักคักคัก
พูดอ่ะอีกอีกสองถาดมันเหลือที่สองถาดคนไว้ท่านี่ แม่พี่น้องเอ้ย
บ้านสองสองคอกนั่นก็สิขายบ่ครับนั่น
ขายขาย
สองคอกนั่นบ่ได้จับมือใดนั่งหมอนสองคอกนั่น
เริ่มห้องทุกกันแล้ววะน่ะ
โอ้ เอาก็สิว่าบุญแล้วโอ้งานแล้วคุณได้จังได้จับ
โอ้ยงานนี่หลายมือเด้
นี่เพราะมันมันยากไหมมันถึงไปมันถึงไปขายดีแต่มันว่าจับใส่อันอัน
ไม่อย่างไรหรอกมาแรง
แม่นบ่โอ้เมื่อคืนนี่นอนก็ได้เนาะ กรีดกรีดกรีดก็ยังมันห้องในหูนี่
หาใส่ตู้เย็นไว้นั่งหมอน
เรามีตู้แช่ตัว
ขายหมู่บ้านก็ประมาณกิโล
มีตู้แช่มีตู้อันนั้นอยู่
อ๋อบางวิธีการจับ
กิโลนึง
อืม
วิธี
อ่ามาดูวิธีการจับด้วยบาดเนี่ย
ไม่แพง
บ่หวงสูตรเออสอนฟรีเนี่ยๆดูวิธีการจับเด้อ
นี่แปลกแต่จริงนะเนาะ
เออแต่แต่จริงใช้ได้ด้วย ไม่โกหก
เอาวัสดุวัตถุดิบที่มีที่บ้านเอามาใช้เป็นประโยชน์ อย่าไปตีแต่ตูดเด็ก อย่าไปตากแต่เสื้อผ้า เอามาจับจิ้งหรีดก็ได้อ่า
ทำได้ทุกอย่าง
อ่า
ไม่ก็เฮ็ดไม่แบบนี้มันค่อยมันค่อยมันค่อยตกลงมา
ครับ
เฮาเฮ็ดอีหลีคันเฮาใส่ถาดขี้มันสิบ่ออกขี้มันก็เสียขี้ออก เนี่ยก็สิบ่มีสิเป็นแบบนี้
ล่างก็ล่างง่าย กันเคาะใส่ซ้ำเลยมันล่างยากสีมันตกลง
อ่า
แง่ไปกินกับแง่ตี
น้ำไปกินบ่บ่แหย่ดอกอยู่นี่เฮ็ดดีอยู่ล่างมันต้องแล่ล่างหลายน้ำบ่มีแหย่อยู่นี่
มันล่างสามน้ำสี่น้ำเหรอ
อ๋อที่นี่เขาต้องเอาออกไปล้างฟองกันบ่ครับ
ล่างสามน้ำ
จะไหนหาเรา
ล่างสามสี่น้ำ
อันทั่วไปก็ไม่ล่างเด้ประเทศใส่น้ำ
ล่างเอาล่างซ้ำทั่วงอกก็ตอนซีน้ำ
เออ
เออ
เอาลงใส่หม้อใส่น้ำก็เต้าตัวแล้วเด้
ล่างหลายก็ดีเฮา
ทั่วงอกซีน้ำเนี่ยทั่วงอก
แมนอันนี้ก็ล่างสี่น้ำเหมือนกัน
ว่า
กระสันมัน
ขันเฮาเฮาเฮ็ดจังซี่นี่สามน้ำก็เอาได้
กินกินผ่าบ่ออก
อืม
อืมมันบ่สกปรกเข้าไปนะ
มันบ่สกปรก
ครับ
เข้าไปนี่เขาก็ล้างอีก
ปึ๊บจังซี่
ไอ้ยา
อ๋อ อ๋อ
สวัสดี
แต่รู้ว่ารู้ว่ามันขึ้น
โอ
อืม
เออ้มาล้างขึ้นไปมันจะไปเรียกอยู่ให้มัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไป
อ๋อแล้วเขาแค่จับน้ำความหนึ่งก็ขึ้นมาตอนนี้
ขึ้นไปให้มันลง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เออมันก็ขึ้นเองของมันได้นั่นนั่นเห็น
โอ้
น่ะ
บ่
เดี๋ยวไปขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ดีดีดีเขาท่า
อันนี้ได้แล้วเด้สองโลสามโลเด้นี่
บ่ต้องหยิบทีละตัวเนาะ
บ่
โอ้
ยังไง
ครับ
ในถุงนั่นสองสามโลเด้นั่น
เออ
สาม
มีร้อยตายร้อยมีพันตายพัน
พอแล้วล่ะบัดนี้ไปล่ะเอาเอาแนวมาใส่
กะละมัง
กะมังกะมังกะมัง
กะละมังมา เนี่ยกะละมังเนี่ย
ตัวไหนครับตัวนี้สิ
อุ้ย
เออเอาอันนั้นออก
ครับ
เอาถือกะละมังไว้เจ้าใจใจ
กะละมังเอา ถือเราไปเทศคุณโหลด
คุณไปล่างคุณไป
เทศน้ำกระจาย
เอาไปนอกน้ำไปนอกน้ำ
ถือไปหาปลาหมอนถือปลาหมอน
บ้านนอกน้ำก็ถือไปหันข้างไปหันก้อนขึ้นไกล
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอีกก่อนจับอีกก่อน
เอามันเอา มันบ่สามารถขึ้นกระมังได้ตัวนี้
มันบ่ขึ้นดอก
บ่ ขันเฮาอันนี้แล้ว
มันลื่น
นี
ขึ้นกระมังบ่ได้
่สวัสดี สวัสดี
เพิ่นน่ะมีลูกมีเต้าเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงจิ้งหรีดเนาะ
อืม
จิ้งหรีดเป็นลูก
เออเอาจิ้งหรีดเป็นลูกเลยวะ
เออ
ย่ำลูก
เดือนเดือนเดือนเดียวก็ได้ขายวะเนี่ย
เออย่ำลูกอันย่ำลูกห้องสิหนวกหูสิด่าลูกว่าผู้นี้
เออได้อย่างนี้เป็นเงินตะคำตัวนี้
<laughs> เป็นเงินนะวะ
ด่ามันก็มาอยู่น้ำสิ
ที่บ่อนี่
คือเจ้าด่าลูกลูกเจ้าก็สิหนีมาล่ะ
เออ
ห้องแม่ยัง
ที่บ่อนี่
โอ้ยไก่นี่ก็ยังตับต้มเด้อเนี่ย
ก็ได้ก็ได้แต่ผู้หนวกหูสิว่าบ่
ถ้าได้แบบนี้ก็บ่อละสองพันตัวครับเองนะ
ฮะ
บ่ละสองพันกว่าเสียสามพันพุ่นแหละ
บ่อละสองพัน
แม่นเดี๋ยวโลละร้อยก็ได้ยี่สิบโลกับสองพัน
กันได้จังซี่ กันได้ได้หลายจังซี่
โอ้ยมีหมองทรงน่ะมีคนมารับนี่เป็นตะเลียง
อันนี้ อันนี้ประมาณ
มีแต่ฟาร์มนี่แหละกิโลละร้อย
นี่ประมาณห้ากิโลแล้วครับห้ากิโลแล้ว
ไปซื้อเบิ่งในบ้าน
โอ้
ห้ากิโลแล้ว
เฮาเพิ่นบ่อยากขายโลละร้อย
ทางอื่นเพิ่นขายกิโลละร้อยแปดสิบสองร้อยมีแต่ฟาร์มนี่แหละขายร้อยหนึ่ง
มันจะฟ้ามาให้หน่อยเอาเลย
เลี้ยงเอาบุญไอพี่น้องกิน
ว่าฟาร์มอื่นเพิ่นขายโลละร้อยกัน
มันจะฟ้ามาให้หน่อย
บ่บ่ทั้งสกลนครทั้ง
บ่บ้านเฮานี่แหมบ้านบ้าน
แมนยู
แม่น
เฮานี่แหม
ขอนแก่นเขาขายโลละสองร้อย
ทั้งสกลนครสองร้อยแหละโคราชก็สองร้อย
เขาบอก เขายังบอกไปขายให้อยู่
โคราชก็สองร้อย
เออ
เขาบวกเพิ่มมาเลยสิครับค่ารถเท่า
แม่ก็เสียเอา
อ๋อ
โลละสองร้อยก็ขาย
ออกจากดีกิโลละร้อยแล้วแต่พวกเจ้าสิไปขายเอา
เออ
ตัวไปขายร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
เออ
ค่ารถค่าแดนเนี่ยเนาะ
เออ
พอดีไปขายโลละร้อยตายตัว
ขาดทุนเลย
เขาส่งโลละร้อยไปขายโลละร้อยก็ตายตัวเจ้าของ
อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นขายราคาส่งเนี่ย
เออ
บ้านยาบ้านตัดใหญ่โลละร้อยห้า
มันบ่มีดอกโลละร้อยมีแต่
อืม
บ้านยาก็ขายที่บ้าน
ไงเนี่ยราขายให้
มีมีมีบ้านเฮาเนาะขายโลละร้อยเนาะ
บ้านเฮา
บ้านเฮามันฟาร์มหลายเด้
พวกอันอยู่นู่นไปเอ็นไหมก็ขายโลละร้อย
ได้ไปขัวขายนี่ก็โอเคแล้วนี่
โลละร้อยกะกะอยู่กับรสชาติได้บัดนี้
อืม
ไผเฮ็ดดีบ่ดี
แม่นอยู่
อ่า
ของไผสิแซ่บบ่แซ่บเด้บัดนี้
แม่นอยู่
บ่แม่นว่าโลละร้อยสิแซ่บนำกันเบิดเด้
บ่บ่แม่นเด้ บาง
ไปกินใส่กันโลด
บางอันก็สิพอเอาเอาพอเอาอันไข่ออกไปหมดแล้วก็สิบ่แซ่บ
กะละกะละมังหนึ่งนี่เฮา เอาเต็มเลยบ่ครับ
บ่เต็มก็เอาไปเท หนักก็เอาไปเท
เอาตาแห้งเข้าไว้โอ้มันมันกัดกันตายแบบไรวะ
ตายหลายจังเนาะ
แต่ว่าตายหลายมัน
มันบ่ตายหลายคนติจับดิ
แมนพืช
ตายหลาย ตายถือว่าเป็นสองสามโลกฉันว่าหลายก็นั่น
หลายอยู่หลายอยู่หลายก็คุณอ่ะคุณมันหนาตึบเลย
เออมันหนาตึบเลย
มันกัดกันมันกัดกัน
กัดว่า
มันจะตั้งนี่มันตั้งนี่ตั้งนี่
ไม่ใช่ต้องแกนก็ลองเอาเมื่อเดลงดู
มันกัดเจ้าเด้
เดลงดู
เอาเอานี่เดี๋ยวออกกล้องนี่ออกยูทูบได้ดิก็เป็นคอยได้ออกยูทูบได้
เก็บบอลนะ
เจ้าดังไปทั่วโลกแล้วเจ้าหูยักษ์บ้านเนี่ย
มาเตือน
อะไรโสกัน
ไปอธิบายเดี๋ยวเอาดีก่อน
มันอยากเลี้ยงบักเลี้ยงไก่มันอยากเลี้ยงมัน
โสกันอยู่
บ่ยากบ่ยากเลี้ยงจังเลี้ยง
ผมถามมึงเลย
เลี้ยงแค่ละ
เลี้ยงรถหาตลาด
มีพ่อพันธุ์ขายพร้อม
ครับผม
ย่านแต่บ่มีคนเลี้ยง
โอ้ลงทุนลงทุนที่แรกกับเป็นหมื่นสองหมื่นหมด
เออมันก็ที่แรกอะมันก็ใส่ได้โดน
มันก็ได้โดนได้ล่ะ
บ่มันก็ปีสองปีบ่ห่างเลยล่ะ
คันที่ขั้นเฮ็ดน่ะให้มาให้พี่น้องเฮ็ดให้นี่สามพันห้ากองหนึ่งเอาก็สร้างอยู่แต่ขี้คาดเนาะ
สร้างกี่ข้าง
เขาเขาก็ว่าขี้คาดเนาะ
สร้างมันหมดเลยล่ะ
สร้างกี่ด้านแล้วมัน
สร้างกี่ข้าง
ก็ยังสร้างโก้สร้างโตนี่ได้ขี้คาดเฮ็ดกันชื่อเขาตัวพี่นี่ตัวนี่จะจ้างเขาตัว
จ้างไปมันก็ง่ายนี่ล่ะ
เออง่ายแล้วนะดีดนิ้วปั๊บรถอ่ะ
พอจะไปเฮ็ดงานยังก็จ้างคนเนาะ
จ่ายเงินปั๊บได้ของปั๊บรถแล้ว
นักบ่นักเอาไปเท
เฮ้ยนี่มันดังเกียร์แก๊สแก๊สนี่ที่ว่าไงเด้อ
บ่เอาเขาเตรียมมาลงให้มึงมึงคือว่าเอามึงคือว่าบ่เอาแต่ตอนไหนเนี่ย
ยายนี่ขี้คาดเรียกแล้ว
เออแต่ตอนแรกเขาว่าเอาอีเด้มาลงให้บ่เอา
แต่รุ่นเดียวกันนั่นล่ะมีลี่เราบ่เอาคือ แต่มียาวันเลี้ยงต้องมียาวันกับตั้งหากเราให้ผู้ใดกับผู้ใหญ่ดิ
ให้พี่ยาบ้านเกิดออกไป
ให้บักนั่นสิ
นี่
เลี้ยงก็สิเฮ็ดเอาไม่ดอก
ใช้วัตถุดิบในบ้านเลย
ประมาณเกือบสิบแล้ว
สิบยังสิบกิโลยัง สิบกิโลยัง โอ้ได้เยอะเว้ย ยังไม่หมดแล้วเนี่ยได้ไปสิบกิโลแล้ว
ตั้งแต่ไฟบางไฟบางไป
อ่าอ่า ไฟหมดแล้วเว้ย
มันก็ขึ้นมาเรื่อยจังซี่ล่ะมันหาหนีเนาะ
อ่า มีตายเด็ด
เป็นยังที่เบาที่สุดเลยตอนนี้ บ่หนักรถก่อน
แม่น
เห็นไหมครับ
ซื้อขายขายของเบา เบา
เบาครับเลย
ขายขายดีขายง่าย
ซื้อเนาะ
เงินหมื่นหนึ่งกับบ่พอ
ไม่ได้ไม่ได้แบกไม่ได้แบกนักมาเนี่ยไม่ต้องใช้รถหกล้อ
เลี้ยงสิบหาบ่ได้เงินหมื่นแล้ว
ครับ
บ่มันบ่ละสิบขึ้นอยู่แล้วบ่บ่อยู่ดอกสิบโล
อ่า
ว่างานเก็บได้สิบเจ็ดโล
จัด
ขนาดว่าเอาลงบ่อนี่น้ำ
เออพันเจ็ด บอสอะนะ
บ่อเดียวนี่
บ่อกลางเลย
บ่ขาดสิบห้าโล
เนี่ยนะบอสบอสกำลังลูกน้อยอยู่นี่นะ เนี่ย
บ่อสามสิบโล
ครับนี่สองโล
บอสนี่ได้สิบเจ็ดโลบอสนี่สิบเจ็ดโล
มันดีกว่าแนวอื่น
ต้องไปส่งให้พ่อค้าพวกมาเลี้ยงพี่ครับ
โอ้ยดีเหล่าทุ่มเหมือนนี่ยังก่อสร้างกัน
ครับตะเกียบ
เออทางพระแก้วเนี่ย
นี่แหละ
ติดต่อมาให้แน่ไกล
ครับผม
พ่อใหญ่น้องเนี่ยแกทำธุรกิจสายการบินด้วยเนี่ย
ผม
นี่แหละเขาเรียกธุรกิจสายการบิน
นี่มู
ผมเห็นเขาจะเอาเอาเอียงไปส่งเป็นตันสองตันไปแต่บ้านห้องเนี่ยครับ
หาโลดหาตลาดเลี้ยง
เรื่องน้ำกันได้หลายมวน
ถ้าเลี้ยงขันมีตลาดส่งเลี้ยงง่ายดอก
เดือนหน้าเดือนหน้าจะได้ไปสาเขียวอยู่ครับ
เออหาเด้อนั่นละตลาดท่านนั่นละตลาดมาเลี้ยง
ครับผมเพราะว่า
เขาส่งเขมิ้นด้วย
มีแต่เขมิ้นละส่งมา
เออ
ว่าแต่เขมิ้นละขายไทยนะ
ขายขายไทยแหละ ก็นั่นแหละตลาดเขมิ้นอะ
ตลาดเขมิ้น
เขารู้แรงเขารู้แรงซื้อไงเขารู้แรงซื้อแรงขายไง
เดือนหน้าเขาปลดล็อกหรือว่าครับมันว่า
แมนแมนแมน
ถ้าเขาปลดล็อกกัน
พูดอะไรถ้ามีขึ้นเตรียมอีกแล้ว ดู กองนี่ดิ กองนี่ว่าท่านใหญ่วะ
ใหญ่แล้วร้องแล้ว กัดกันตายก็มีกัดกันตาย
เนี่ย
ออกไปเที่ยว
อันนี้ก็เจ็บเหมือนกันดิวัดเนี่ย
ร่วมกัน
แล้วมันให้โตได้แต่ว่าท่านใหญ่ดิ
อันนี้ตายแล้วกัดกันตายก็มีเยอะ
ไอ้ยะ อันนี้ก็น้อยว่ะมันกัดกันหลายเต่า มันกัดกันหลาย
เดี๋ยวจะตะแกรงมา เรียนนะ
กองเคี้ยกองเคี้ย
เอา
ต้องมันต้องละเอียดอ่อนดีเลย
อันจะว่าป้าหมอเนี่ยนางที่เราไฟสงคุยหาเจ็บม้วนเจ็บใบไม้ใบไหลเนื้อสวนข่อยฝุ่นบัก
อันนี้คือทำการน็อก
ก็นอกมัน
ไปลากินดียังไง
นอกจิ้งหรีดนอกจิ้งหรีด
น้อยเนี่ยช่วงมันเป็นตอนวันเนี่ยหาใบลักให้กิน
เราไปหาเจ็บม้วนสวนอาสัมพุ่นน่ะนอนใบ บักพักขุมสวนข่อยบักขุมใบม้วนเนี่ยหาเจ็บสวนทั้งพุ่น
เอามือช้อนขึ้นมาดูดิ อ่ะตักขึ้นมาดูโอ้โหไม่เต็ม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 โอ้ยกัดได้
ได้ขายแหละก็ถึงที่ที่มือ มันบอกวันที่อะไรก่อนวันนี้ถึงมาหมดมือดีวันที่เท่าไหร่สิบเก้า
สดจิตสนใจมาเสือเด้อกิริดโลละร้อยพะนะ
มันมันแตกวัน
ถือก็นำปลาปลาผุนต้นเนี่ย โลละร้อย
คือเรียกว่าได้กินได้
ซื้อเหล็กไม่ได้กินซื้อกิริดได้กินเด้อ
Okay.
มาซื้อมาซื้อมาซื้อ
ประมาณซ้ำนี่แหละ อยู่ประมาณสามสิบ
มาซื้อมาซื้อเด้อมาซื้อเด้อโลละร้อยโลละร้อย ซื้อเลขในกระดาษเด้อ ซื้อกิริดได้กิน โปรตีนทั้งนั้นเด้อเนี่ย โอ้ คัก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 
หัวอาหารไก่มันก็กินแต่มันมันนั่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเสือเด้อ หลายคักหลายคัก
แข็ง
เป็นอาหารสัตว์ขนาดเล็กเลยครับ
อ่า อันนี้มันละเอียด ละเอียดกว่าอาหารไก่
น้ำเต็มพูด
อ่า
นอกน้
นอกน้ำอันนี้นอกน้
ล้าง ล้างเนี่ยล้างน้ำนั่นแล้วก็ล้างน้ำนั่น
ำล้างสามน้ำเลย
นี่คือตัวที่น็อกแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
เก็บเอาเจ้าล่ะ ได้เก็บเอาเลย
เอากระเทดาจะเนาะผู้บ่มีเนาะ ถ้าผู้มีมันก็บ่จะได้แล้ว
เก็บเอาเป็นโล
ผู้มีก็บ่จะได้แล้วเนาะผู้มีก็แล้ว
หลายเลยเด้อ
ตัว
นี่แล้วแต่ครัวพี่น้องกินไหม วาดกับครัวพี่น้องกินอยู่ไหมมันบอก แต่ผมมักชนิดแบบแบบบ่มีปีกไหมผมว่ามัน
หมูกินขึ้นนี่แล้ว
เออเออ มันแบบมีปีกมันจะ
แต่จีนเนาะ
เคี่ยวยากไหม
จีนน้ำอัน สูงไห้สูงหน้าเนาะย่ำแรงเขาไปหา
ใบ
หาน้ำหัวน้ำหั่งน้ำเปิดน้ำบันนั่นเขาไปเอามาแกงเขาน้ำน้ำใหม่สุกคนมาแซ่บๆเลย
ใบม่อนกินดีใบตะบิ้นก็กินดี
เอาไปไปตำเรื่องหมด
เนี่ย กินทุกอย่าง
แง่ กองเชียร์ขึ้นมาแล้ว
มันอยากหนีแต่มันแหนมันอยากตัวน้อยอยู่
อืม มันหลาย
คันบ่ตายหลายบ่คัก คันบ่หลายคันบ่แหนหลายคักมันตาย
ไม่ว่าจะเป็นของตลาดไม่กินตายเลย
ตาย บ่มันหลายโลอยู่
อาจจะคงได้ว่า ของตลาดนี่ยาวนี่ยาวไม่กินกิน
ให้ไก่มันกินกิ้งหรีดลงไปแล้วเฮาก็ขาไก่เอากิ้งหรีดออกมา เฮาสิได้กินทั้งไก่ทั้งกินทั้งกิ้งหรีดอ่า นี่ข้อดีของมันปล่อยมันมา <laughs>
เอาใส่ไปปิดที่
เออ
พี่น้องล่ะ
แมว
ฮะ
เออ
เสียงหยัง
วัยรุ่นเขาเล่นอย่างนั้นนะ
เอาวัยรุ่น
เสียงกับโคก
ยำใหญ่เอาได้วัยรุ่น
นี่เขาเขาไปบ่ล่ะบ่บ่เสียงฟ้าหมอฟ้าเมียเอียงตกซะแล้ว
ว่ามันมีไข่ไปเลย
บ่
ไม่เขาวันนั้นมาส่งเหมือนกันได
เขาบ่ทันมาส่งเลย
มาแล้ว
มาและติ
มาแล้วครับมาแล้ว
แม่มันเปียกหมดค่ะ
มาส่งเมื่อกี้แหละรถโรงงานเข้ามาเมื่อกี้
โอ้ ยังบ่ทันสวัสดีดอกใจเย็น
ได้ไหมล่ะ
ได้บ่
สิบกว่าแล้วครับ
ไม่
ยี่สิบแล้ว
ไปแปะซาวนะ
สี่สี่สี่กันละมั้งอันนี้กับสี่
ไม่
สิบหกประมาณสิบหกสิบเจ็ดแล้วเด่น
ไอ้ยะโอ้ พูด
สองพันหรอบอลเนี่ย
แปด
ยี่สิบโลก็สองพันแล้วเนาะ
ครับยี่สิบโลสองพัน
เออ
สิบสองโลแล้วนี่ สองสิบสามโลละ
บ่เด้มันโดนน้ำก็ชื้นมันก็มีความหนักอีกด้วยแหละ
ทีเดียวนะก็เลยเข้าเก็บออก แล้วก็ที่เขา
เสด็จน้ำสักคราวหนึ่ง
อืม
สนิทโดนไม่ได้
มันอาบแน่เราตาย
เบิดอายุไขมัน
เวลาแล้ว
มันตีกันมันตีกัน มันเบิ่งกันมวยช่องสามกับช่องเจ็ดหลายมันเลยตีกัน เออมันตีกัน
แข็งกว่า
มันดูมันดูนั่นหลาย มันดูมวยหลาย
มันกินอาหารมาขอมูแล้ว
โอ้ยไทยเนาะฮะไทย อันนี้สาวๆกินจิ้งหรีดจากจิ้งหรีดที่เก็บมาจากนู่นน่ะจากเก็บมาจากนู่นน่ะมานี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้ยแมงมันกับอะไรเนี่ยโถ
อันนี้เพิ่นเก็บผลผลิตไปไปสามมือละสองมือละ นี่กับแม่นเด่นนี่กับแม่นเด่น เห็นได้เบิ่งสาวๆเด้อ ผู้ใดสนใจนี่ขอเบอร์มาทางไลน์ทางกัน
inbox
เบอร์เบอร์ inbox ที่ใต้ใต้คลิปใต้คลิปใต้คลิป
ย่านั่งเป็นตัวเป็นตนนู่นเนี่ย
อันนั้นตัวประกอบอันนั้นตัวประกอบ มันมีค่าอย่างดอกตัวประกอบ เออ
นั่งยืด
ตัวประกอบใช่ตัวประกอบฉาก ตัวประกอบฉากมีมีมีสองฉากเลยแลนผ่านกล้องปี๊ดไปพ่อเออเออ กำลังนี่สิ อันนี้บทเป็นเน็ตหน่อยเนี่ยคนนี้เป็นบทเน็ตหน่อยนางยี่ซื่อบ่มีบ่มีบทเบาอย่างบ่มีบทเบาเออ บ่มีบทเบา ว่าไปเนาะ
บ่นัวหัวมวนไป
Okay.
กันมันน่ะ ที่โผล่ลำนาอีกแล้ว แบบไม่เขาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแรกสิพาสองสาวนี่ไปใส่เบ็ด เอาขี้ดีดไปใส่เบ็ดปลาคอไปพาสองสาวไปใส่เบ็ด
หัวมัน
เอาไปใส่เบ็ดปลาคอ